ฝึกโยคะกับเราที่บ้านวันนี้เป็นหนึ่งท่าโยคะง่ายๆง่ายมาก ง่ายจริงๆ เพราะว่าท่านี้เป็นท่าที่ช่วยให้หลับสบาย ท่าง่ายทำก่อนนอนได้เลยนะคะ ทำบนเตียงได้ด้วย ทำได้ในทุกๆ ทุกๆ เอ่อ ทุกๆครั้งที่นึกขึ้นได้ เนาะ เริ่มกันเลยนะคะ นั่ง เอาขาซ้ายอยู่ด้านล่าง ยกตัวขึ้นมาก่อนค่ะ ดันตัวขึ้นมาค่ะ ให้หัวเข่าทั้งสองข้างตรงกันค่ะ ขยับค่ะ แล้วค่อยๆนั่งลงให้กระดูกรองนั่งทั้งสองข้างแนบชิดติดพื้นนะคะ ฝึกใหม่ เอาเท้าใกล้ๆแบบนี้ค่ะ ใกล้ๆสะโพกนะคะ ให้กระดกเฟล็กเท้าขึ้นนะคะ เพราะว่าจัง- จังหวะที่ก้ม เราจะเซฟหัวเข่านะคะ เอามือทั้งสองข้างวางไว้ที่ฝ่าเท้าตัวเองค่ะ หายใจเข้ายืดตัวค่ะ ยืดอกขึ้นค่ะ หายใจออกแค่เอาคางข้ามเข่าไปนะคะ อย่าเปิดสะโพกนะคะ เอาอกลงไปก่อนนะคะ ใครเอาคางข้ามเข่าได้ข้ามเข่าค่ะ เราจะรู้สึกตึงสะโพกซ้ายนะคะ ถ้าสะโพกขาขวาใครลอย ถ่ายน้ำหนักให้สะโพกขวาติดพื้นนะคะ หัวไหล่ไม่ยกนะคะ ให้งอศอกลงไปสบายๆ เป็นการยืดเหยียดก่อนนอนนะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ท่านี้ง่ายนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ทีนี้ เปลี่ยนข้างเป็นขวาอยู่ด้านล่าง ซ้ายอยู่ด้านบนค่ะ ถ้าเรานั่งฝึกใหม่ๆ เข่ายังไม่ตรง ต้องใช้วิธีการยกตัวไปด้านหน้า แล้วเอาเข่ามาให้ขนานกัน แล้วค่อยๆนั่งค่ะ แล้วขยับเท้าออกมาเท่าที่เราไหวนะคะ กระดกปลายเท้าเอาไว้ค่ะ มือทั้งสองข้างจับที่ปลายเท้าค่ะ หายใจเข้ายืดอกค่ะ หายใจออกตั้งคางแล้วค่อยๆก้มตัวลงค่ะ เอาคางข้ามเข่าลงค่ะ หัวไหล่ผ่อนคลายสบายๆค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกความตึงเราจะค่อยๆลดลงค่ะ หายใจนะคะ อย่ากลั้นลมหายใจนะคะ หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ผ่อนคลายค่ะ ท่านี้จะสบาย จะช่วยค่ะ สโลว์ดาวน์ก่อนที่ เอ่อ หลังจะได้ผ่อนคลายด้วยนะคะ เราจะได้นอนหลับสบายมากกว่าปกตินะคะ ลองฝึกกันดู แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ